อนุทินเผยแจ้งนายกแล้วเหตุไม่สบายใจหากนำกัญชากลับเป็นยาเสพติดไม่จำเป็นคุยสมศักดิ์ไม่อยากขัดแย้งอนุทินเผยแจ้งนายกแล้วเหตุไม่สบายใจหากนำกัญชากลับเป็นยาเสพติดต้องมีข้อมูลให้มากกว่านี้ย้ำเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพรรคร่วมไม่จำเป็นคุยสมศักดิ์ไม่อยากขัดแย้งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงปัญหาการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของระดับกระทรวงไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลซึ่งตนเองได้ชี้แจงต่อนายกรัฐมนตรีและนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยมีความไม่สบายใจตรงจุดไหนบ้างและคิดว่าควรจะศึกษาข้อมูลอีกเยอะก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะนำกัญชากลับเป็นยาเสพติดหรือไม่ พร้อมกับได้เรียนนายกรัฐมนตรีว่าในส่วนของกระทรวงที่กำกับและต้องเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการปปส.ก็ต้องสงวนท่าทีและขอโหวตไม่เห็นด้วยซึ่งมองว่าข้อมูลในคณะกรรมการปปส.ยังมีอะไรที่ไม่สมบูรณ์และคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาก็ชุดเดียวกันกับที่เคยนำกัญชาออกจากยาเสพติดทั้งโครงสร้างและตัวบุคคลจึงเห็นว่าน่าจะมีข้อมูลอะไรที่เพิ่มมากขึ้นถ้าหากจะตัดสินใจเรื่องสำคัญแบบนี้ส่วนที่ต้องเรียนนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นหัวหน้าส่วนรัฐบาลและเรื่องนี้ไม่ได้นำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ตอบกลับว่าเรื่องนี้ต้องนำไปพูดคุยกันและต้องไปดูว่ารับฟังเหตุผลจากฝั่งตนเองอย่างไรซึ่งนายกรัฐมนตรีตอบมาแบบนี้ก็ต้องเคารพนายอนุทินยังย้ำว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคร่วมรัฐบาลเป็นเรื่องของคนทำงานเมื่อครั้งที่ตนเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้รับข้อมูลจากหน่วยงานภายในแต่เมื่อมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ ถึงไม่ยืนยันข้อมูลตามเดิมให้กับรัฐมนตรีคนใหม่ได้รับทราบและทำไมคณะกรรมการที่มีปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานกลับเห็นชอบให้นำกัญชากลับเป็นยาเสพติดอีกส่วนเหตุผลที่รัฐบาลอยากนำกัญชากลับเป็นยาเสพติดเป็นเพราะพรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงในเรื่องนี้ไว้หรือไม่นายอนุทินมองว่าทุกพรรคมีนโยบายเป็นของตัวเองแต่หากมีข้อมูลต่างกันก็นำมาพิจารณานายอนุทินยังระบุว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องพูดคุยกับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งแม้จะมีความเห็นต่างกันพร้อมย้ำว่าเรื่องของกัญชายังบังคับใช้ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขอยู่ เฮลูกหนี้กยศจ่อรับคืนเงิน หนึ่งจุดเจ็ด แสนรายคลังแถลงรายละเอียดวันนี้เฮลูกหนี้กยศจ่อรับคืนเงิน หนึ่งจุดเจ็ด แสนราย สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทหลังคำนวณยอดตามกฎหมายใหม่กระทรวงการคลังแถลงบ่ายนี้กรณีเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการแก้ไขหนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ ว่าขณะนี้กฎหมายการคำนวณยอดหนี้ใหม่ออกมาแล้วหรือเรียกว่าพระราชบัญญัติ พรบ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ได้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น ขณะนี้อยู่ระหว่างแจ้งลูกหนี้กยศที่มีสิทธิ์ได้รับเงินคืนก่อนหน้าที่เกิดความล่าช้าเพราะยังคำนวณยังไม่เสร็จตอนนี้เสร็จแล้วคำสั่งก็คือให้แจ้งลูกหนี้กยศถึงยอดเงินส่วนเกินที่จะได้รับคืนเงิน โดยจะมีการแจ้งผ่านลูกหนี้กยศว่าจะได้รับคืนเงินจำนวนเท่าไหร่และให้ไปติดต่อกยศซึ่งจะเริ่มแจ้งได้ทันที โดยมียอดรวม สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทที่จะคืนหรือลูกหนี้กยศกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายที่ต้องเร่งคืนและยังมีลูกหนี้กยศที่ยอดหนี้ลดลงไปกว่า สองจุดเจ็ด ล้านรายทำให้ผ่อนน้อยลง โดยวันนี้ สิบแปด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นายละวันแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาและนายชัยณรงค์กัจฉปานันท์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาจะแถลงข่าวความคืบหน้าในการคำนวณยอดหนี้ใหม่ อย่างไรก็ตามกองทุนกยศจะนำยอดรับชำระเงินทุกรายการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาคำนวณการรับชำระใหม่อีกครั้งและปรับข้อมูลให้ถูกต้อง โดยนำเงินที่ได้รับมาหักต้นเงินเฉพาะส่วนที่ครบกำหนดดอกเบี้ยหรือประโยชน์อื่นใดและเงินเพิ่มตามลำดับ จะคำนวณเบี้ยปรับใหม่จากเดิม เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์